สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมนจะพานักเรียนไปทำเหรียญโปรยทานที่ทำมาจากลวดกันนะคะ ซึ่งหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ เริ่มต้นที่วัสดุชิ้นแรกนะคะ เราจะใช้ลวดแบนค่ะ ในการสานเหรียญโปรยทานนะคะ สอง กรรไกร สาม เหรียญสองบาท หรือใครจะใช้เหรียญบาทก็ได้นะคะ สี่ เทปเยื่อกาวหรือกาวสองหน้าชนิดบางค่ะ ห้า ไม้บรรทัด ต่อไปนะคะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลย เริ่มอย่างแรกนะคะ เราจะใช้ไม้บรรทัดในการวัดขนาดความยาวของลวดนะคะ โดยเราจะตัดลวดให้มีความยาวประมาณ สิบห้า เซน ซึ่งจะใช้ทั้งหมด แปด เส้นในการสานเหรียญโปรยทานชิ้นนี้นะคะ ลวดแบบนี้นะคะ ก็จะมีขายอยู่ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่นะคะ หรือว่าร้านพวกงานฝีมืออุปกรณ์การเรียนก็มีหมดนะคะ หาซื้อไม่ยากค่ะ ก็จะตัดไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะนำลวดทั้งสี่เส้นนะคะ เราจะนำลวดทั้งสี่เส้นมาเรียงกัน ให้มีขนาดเท่าๆกันแบบนี้นะคะ จากนั้นครูก็จะใช้เทปเยื่อกาวหรือว่ากาวสองหน้าในการแปะ โดยแปะให้อยู่เกือบกึ่งกลางนะคะ ทำไมครูถึงไม่ใช้สกอตเทปนะคะ เพราะว่าสกอตเทปเวลาแปะแล้วเนี่ย ตอนเราดึงมันจะลอกออกยากค่ะ ต่อไปขั้นตอนการสานนะคะ เส้นแรกเรายกขึ้นค่ะ เราจะสอดใต้เส้นที่หนึ่งทับเส้นที่สองนะคะ สอดใต้เส้นที่สามแล้วก็ทับเส้นที่สี่ อ่า อันนี้คืออันแรกนะคะ ต่อไปอันที่สองค่ะ อันที่สองจะทำตรงข้ามกันนะคะ สังเกตอันแรกเราสอด อันต่อไปเราจะทับเส้นที่หนึ่ง สอดเส้นที่สอง ทับเส้นที่สาม สอดใต้เส้นที่สี่ ต่อไปอันที่สามนะคะ เราก็จะทำการสอดใต้เส้นที่หนึ่ง ทับเส้นที่สอง สอดเส้นที่สาม ทับเส้นที่สี่ ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ อันที่สี่ เหมือนเดิมค่ะ ทับเส้นที่หนึ่ง สอดเส้นที่สอง ทับเส้นที่สาม และสอดเส้นที่สี่ จากนั้นครูก็จะใช้มือนะคะ ช่วยดันนะคะ ให้ มันชิดติดกันให้เป็นระเบียบนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าลวดเนี่ยมีลักษณะพื้นผิวค่อนข้างลื่นนะคะ มันก็เลยจะเขยื้อนได้ง่ายนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ครูก็จะใช้ไม้บรรทัดนะคะ เป็นตัวช่วย ในการ พับลวดนะคะ ก็ใช้มือออกแรงกด ก็ระวังนิดนึงนะคะ มันจะค่อนข้างลื่น ยกลวดนะคะ ค่อยๆยกลวดขึ้นนะคะ ยกลวดให้ตั้งฉาก เก้าสิบ องศาเลยนะคะ จะได้แบบนี้ ต่อไปนะคะ ครูก็จะพับลวดด้านล่าง ยกขึ้นนะคะ ค่อยๆยกทีละเส้นค่ะ จากนั้นครูก็จะใช้นิ้วค่อยๆไล่กดไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันตั้งฉากให้แข็งแรงเนาะ ฝั่งขวานะคะ ก็จะใช้สันไม้บรรทัดนะคะ ในการรวบลวด ให้ไปด้านซ้าย แล้วก็ ค่อยๆยกลวดขึ้น ทีละเส้นนะคะ อย่ายกพร้อมกันนะคะ เพราะว่า เราจะ ได้งานที่ ค่อนข้างไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ มันจะลื่นนะคะ อ่ะ อันสุดท้ายนะคะ ด้านบนรวบทั้งหมดเลยเข้าหาตัว แล้วก็ค่อยๆลอก เทปเยื่อกาวออกนะคะ เห็นไหม มันจะลอกง่ายมากเลย แล้วก็ค่อยๆดัดทีละเส้น นะคะ แบบนี้ อ่า เห็นไหมคะ มันจะตั้งฉาก ได้สวยนะคะ ต่อไปนะคะ ครูก็จะ นำเหรียญนะคะ ครูจะนำเหรียญใส่ลงไป โดยครูจะใช้เหรียญสองบาทนะคะ ถ้านักเรียนจะใช้เหรียญหนึ่งบาทนะคะ นักเรียนก็จะต้องระมัดระวังนะคะ บางคนครูเคยเห็นเขาใช้เป็นเหรียญบาทซ้อนกันประมาณ สองสาม เหรียญนะคะ ซึ่งมันจะทำให้แบบ เหรียญโปรยทานของเรามีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะคะ เวลานำไปโปรยทานมันอาจจะเกิดอันตรายได้นะ ถ้าเกิดมันหล่นไปโดนหัวใครนะคะ จากนั้นครูก็จะดึงลวดหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็พันลวดเส้นไหนก็ได้ลูก แล้วก็ค่อยๆพันให้ล้อมรอบนะคะ แบบนี้ จากนั้นครูก็จะค่อยๆใช้มือประคองนะคะ ใช้มือประคองแล้วก็จะค่อยๆใช้มือ ในการ ม้วนปลายลวดนะคะ ที่เหลือ เราจะม้วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่า เอ่อ ม้วนแบบนี้มันอาจจะดูไม่สวยนะคะ นักเรียนก็สามารถใช้เป็นตะเกียบม้วนเป็นตัวช่วยก็ได้ หรือจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้นะคะ อันนี้ครูทำให้นักเรียนดูแบบวิธีการทำง่ายๆนะคะ อุปกรณ์ก็ไม่เยอะเห็นไหม อ่า แล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆนะคะ ข้อควรระวังคือถ้าเราใช้มือในการดัดเนี่ย มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะ แบบปลายลวดมันอาจจะมีความคมเนาะ แล้วถ้าเกิดว่ามือเราไม่ระวังนะคะ ก็อาจจะทำให้ลวด เกิดการทิ่มหรือว่าบาดมือของเราได้นะคะ เราก็จะม้วนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ พอเราม้วนใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย ครูก็จะแบบจัด นะคะ จัดหาช่องให้มันแบบ ดันส่วนเกินนะคะ ให้มัน เข้าไปด้านในให้ได้มากที่สุดนะ ให้มันดูมีรูปทรงที่สวยงามแบบนี้ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้มือดัดทรงนิดนึงนะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครสนใจนักเรียนก็ไปทำดูกันได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ